ดาดฟ้ารั่วมีวิธีแก้ไขอย่างไร ขอถามผู้รู้ครับ
สำหรับปัญหาเรื่องดาดฟ้ารั่วซึมนะครับ ปัจจุบันนี้ผลิตภัณฑ์กันซึมเนี่ยมีทั้งอะคริลิกและ PU ดังนั้นลุงช่างแนะนำให้เราสำรวจก่อนครับสำรวจตามลุงช่าง 4 ข้ออย่างนี้เลยครับ ข้อแรกครับสำรวจว่าดาดฟ้าของเราเนี่ยมีน้ำขังหรือเปล่า มีการตกแอ่งหรือเปล่านะครับ ข้อที่ 2 ครับ ไปเช็คดูตรงท่อระบายน้ำต่างๆนะครับ ว่ามีการอุดตันอยู่หรือเปล่านะครับ และข้อที่ 3 ครับ ตรวจสอบดาดฟ้าของเรานะครับ ว่ามีเชื้อราเกิดขึ้นหรือไม่นะครับ และข้อที่ 4 เป็นข้อที่สำคัญนะครับสำรวจอีกทีครับว่ามีรอยแตกร้าวขนาดใหญ่อยู่บนดาดฟ้าของเราหรือไม่ครับ สำหรับขั้นตอนการแก้ไขนะครับ ก็ลุงช่างให้ไว้ 4 ข้ออย่างนี้นะครับ ข้อแรกครับลุงช่างไม่แนะนำให้เราทำการปรับระดับด้วยคอนกรีตใดๆทั้งสิ้นนะครับ เพราะจะเป็นการเพิ่มน้ำหนักให้โครงสร้างครับ ข้อที่ 2 ครับ หลังจากเราสำรวจท่อต่างๆนะครับ ถ้าพบว่ามีการอุดตันให้เราทำการแก้ไขให้น้ำไหลได้โดยสะดวกครับ และข้อที่ 3 ครับสำรวจดาดฟ้าทั้งหมดนะครับ เพื่อเตรียมทำความสะอาด ถ้าพบว่ามีเชื้อรานะครับ ลุงช่างแนะนำให้ใช้ผลิตภัณฑ์ TOA 113 Micro Q ครับ ตอนทำความสะอาด แล้วทิ้งไว้ 1 วันหรือ 24 ชั่วโมงครับ และข้อที่ 4 นะครับ ถ้าพบว่ามีรอยแตกร้าวขนาดใหญ่นะครับ ให้ทำการอุดโป๊ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ด้วยผลิตภัณฑ์ TOAPUSealant ครับ เสร็จแล้วเราก็สามารถจะใช้วัสดุกันซึมนะครับ เพื่อเป็นการจบปัญหาดาดฟ้าได้เลยครับ สำหรับกันซึมชนิดแรกนะครับ ในกรณีที่ดาดฟ้าของเราเนี่ยไม่มีปัญหาเรื่องน้ำขังหรือตกแอ่งนะครับ เราสามารถจะใช้กันซึมชนิดอะคริลิกได้ครับ และลุงช่างแนะนำให้ใช้ผลิตภัณฑ์ TOA 201 Roof Seal ครับ ซึ่งเป็นกันซึมชนิดทั่วไปครับ ใช้กันอย่างแพร่หลาย ราคาเข้าถึงง่ายนะครับ ที่สำคัญนะครับ มีความยืดหยุ่นถึง 5 เท่าครับ สำหรับกันซึมชนิดที่ 2 นะครับ ถ้าเราพบว่าดาดฟ้าของเรามีน้ำขังนะครับ ลุงช่างแนะนำให้ใช้กันซึมชนิด PU ครับ และผลิตภัณฑ์ที่ลุงช่างแนะนำก็คือ TOA PU Waterproof ครับ กันซึมตัวนี้เป็น PU คุณภาพสูงนะครับ มีความทนทานที่สำคัญนะครับ มีความยืดหยุ่นถึง 8 เท่าครับ มีคำแนะนำหนึ่งครับ กรณีที่พื้นดาดฟ้าของเรามีรอยแตกร้าวขนาดใหญ่ และเราซ่อมแซมแก้ไขเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนที่เราทำกันซึมครับ ลุงช่างแนะนำให้เราใช้ผ้าตะข่าย TOA Fiber Mesh นะครับ ปิดทับบริเวณรอยแตกร้าวนั้นนะครับ เพื่อเป็นการเพิ่มความแข็งแรงให้กับเนื้อฟิล์มกันซึมบริเวณนั้นครับ สำหรับห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำเนี่ยเป็นพื้นที่ที่รองรับ